ก็สวัสดี พี่น้องชาวมชทุกท่านเลยนะครับสำหรับผมเองก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์ปัจจุบันนี้ก็เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามในขณะเดียวกันก็ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่พิษณุโลกด้วยครับ
ไม่ทราบว่าวาระของท่านนายกได้กี่ปีคะ
สองปี
สอง
ก็วาระผมนี่ก็สองปีนะครับปีนี้ปีแรกนะครับยังมีกิจกรรมอย่างนี้ที่จะต้องทำต่อเนื่องอีกปีหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไงก็ขอเชิญนะครับท่านที่สนใจศิษย์เก่าของมชไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยสามารถเชิญมาร่วมงานกับเราได้เลยครับเราจะมีอย่างนี้ทุกปีครับมีอย่างนี้ทุกปี ครับ
แล้วรู้สึกว่าเป็นปีนี้เป็นปีแรกที่ท่านอธิการเอาสัญลักษณ์ของมชเราพิษณุโลกมาอย่างเช่นหมาบางแก้ว แล้วก็มีไก่พระนเรศวรนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นด้วย connection ของท่านอธิการต้องใช้คำว่าด้วย connection เลยซึ่งสามารถที่จะประสานสุข เข้ามานะคะแล้วก็เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากเลยถล่มทลายมากเลยค่ะท่านอธิการ
ครับ ครับก็ก็ถือว่า เป็นเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของศิษย์เก่ามชของจังหวัดพิษณุโลกที่เราจะมีการจัดประเพณีรับน้องรถไฟ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆก็คงจะมีสองวัตถุประสงค์ด้วยกันวัตถุประสงค์แรกเลยก็คือเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามที่เราทำกันมาน่าจะประมาณเริ่มต้นปีประมาณ สองพันห้าร้อยแปด นะครับก็ดำเนินการกันมาถึงปัจจุบันนะปีนี้ปีที่หกสิบห้าเพราะว่ามชเปิดแต่งตั้งมาตั้งประมาณ สองพันห้าร้อยสาม ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของการจัดงานปีนี้ส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือเอ่อเราต้องการที่จะให้น้องๆเนี่ยได้มีความรักความสามัคคีได้รู้จักกัน การที่เรามีการจัดรับน้องรถไฟขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกอย่างน้อยที่สุดจะมีน้องๆที่อยู่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็จะรู้จักเพื่อนๆอีกเจ็ดจังหวัดไม่ว่าจะเป็นตากกำแพงเพชรอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์ สุโขทัยพิษณุโลกเราและที่สำคัญมีเพิ่มเติมอีกก็คือจังหวัดแพร่เห็นไหมเพราะฉะนั้นการที่น้องๆมาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ก็จะมีการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างน้องด้วยกันอาจจะอยู่ต่างคณะถ้าไม่มีกิจกรรมนี้อาจจะไม่รู้จักกันเลยอะนะครับเพราะเวลาไปเข้ามชแล้วคณะใครก็คณะของเขาเองก็จะรู้จักกันภายในคณะแต่กิจกรรมครั้งนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างน้องในภูมิภาคเดียวกันเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีแม้อยู่ต่างคณะกันนะครับ
คือปีนี้เป็นปีที่ว้าวมาก อย่างที่เราทราบค่ะว่านักศึกษาใหม่ ปีนี้ เจ็ดพัน คน แต่ว่าเราให้สิทธิ์น้องที่จะมาร่วมรับน้องประเพณีเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบ คน เท่าที่ทราบมาแค่ สามสิบ กว่าวินาทีเองค่ะ ท่านอธิการคะเต็มหมดละ แล้วสถานีพิโลกเป็นสถานีที่สองรองจากหัวลำโพงที่น้องเลือกที่จะมาขึ้นที่นี่ ทั้งหมด สี่สิบสอง คน แปด จังหวัดนะคะ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ แล้วก็การประชาสัมพันธ์ที่ดีงามของพิษณุโลกด้วยนะคะท่าน
ก็ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะว่าการที่จะมีนักศึกษาใหม่ถึง สี่สิบสอง คนมาร่วมกิจกรรมที่สถานีรถไฟพิษณุโลกนี้ ก็ถือว่าเป็นปีที่มีผู้มาร่วมกิจกรรมเนี่ยเฉพาะน้องใหม่เนี่ยมากที่สุด นะครับและที่สำคัญ
ตั้งแต่เปิดสถานีมานี่เยอะที่สุดเลยนะคะ
ครับ และที่สำคัญไม่ใช่แค่น้องใหม่นะ เห็นผู้ปกครองมาเยอะเลย เพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมรับน้องแบบนี้จะทำให้ผู้ปกครองเบาใจไปเยอะ ว่า น้องที่จะเดินทางไปเรียนที่เชียงใหม่นั่นน่ะบางคนเนี่ยไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้จะไปกับใครไม่มีเพื่อนแต่วันนี้น้องมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนร่วมไปทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสองคนขึ้นจากสถานที่เดียวกันแล้วก็ยังมีพี่เลี้ยงต่างๆมีรุ่นพี่ต่างๆที่อยู่บนรถไฟคอยให้การดูแล ตั้งแต่พิษณุโลกจนทั้งถึงเชียงใหม่สถานีเชียงใหม่ยังไม่เพียงพอนะเมื่อลงจากสถานีเชียงใหม่แล้ว น้องๆจะได้รับการดูแลจากพี่ๆที่คอยต้อนรับอยู่ที่เชียงใหม่อยู่แล้ว
จนเข้ามหาลัยใช่ไหมคะ
จัด ฮะจัดรถจัดการเดินทางอย่างปลอดภัยสะดวกสบายเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเข้าสู่ที่พักทุกคนก็จะมีความสะดวกและความปลอดภัยในการที่จะเดินทางไปสถานที่เรียนซึ่งเป็นมหาวิทยาลัย ชั้นหนึ่งของจังหวัดภาคเหนือของเราครับผู้ปกครองไม่ต้องห่วงนะครับผู้ปกครองไม่ต้องกังวลนะครับถ้าหากว่าผู้ปกครองไม่ได้เอาน้องๆมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ผู้ปกครองอาจจะห่วงนะแต่การที่เอาน้องมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ตัดภาระไปได้เลยตัดความห่วงใยไปได้เลยนะเราดูแลตั้งแต่ตอนนี้รถไฟยังไม่มานี้เราก็ช่วยกันดูแลเห็นไหมล่ะบรรยากาศ เยอะแยะมากมายมีทั้งบันเทิง
เราเตรียมเราเตรียมข้าวด้วยนะคะ
มีอาหารมีข้าวมีน้ำดื่มมีขนมโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากอาหารเครื่องดื่มแล้วเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะดวกสบายที่ผู้ปกครองเป็นห่วงไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลนะครับการที่เราให้ลูกเราไปเองหรือเราไปส่งเองนั้นความสะดวกความปลอดภัยยังสู้ที่จะเอามาร่วมกิจกรรมนี้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะครับปีหน้าถ้าหากว่าใครมีลูกมีหลานที่ ไปเรียนที่มช.
ก็อย่าลืมนะ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่พิษณุโลกเนี่ยจะจัดกิจกรรมอย่างนี้ทุกปี และกิจกรรมนี้ก็จะทำอำนวยความสะดวกเพื่อน้องๆลูกช้างตัวใหม่ของเรานะเป็นลูกช้างตัวใหม่ พวกเรายินดีและเต็มใจที่จะทำเพื่อน้องๆในฐานะที่น้องๆนี่โชคดีนะนอกจากที่จะรู้จักน้องๆด้วยกันเองแล้วสี่สิบสองคนเนี่ยจะรู้จักกันเองแล้วยังรู้จักรุ่นพี่ด้วยรุ่นพี่แต่ละคนก็ทำธุรกิจบ้างเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยบ้างทำธุรกิจอย่างอื่นเป็นครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีติดขัดอะไรก็สามารถติดต่อกลับมาได้ขอความช่วยเหลือได้ยินดีมากๆครับผม
พิโลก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 อันนี้คือเป็นคำขึ้นชื่อที่เมื่อก่อนทุกคนคิดว่าพิโลกมีแค่สองประโยคก็คือพิโลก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 ตอนนี้เรายังมีหมาบางแก้วแล้วก็ไก่พระนเรศวรเป็นอีก signature ของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ระวังรถด้วยนะครับรถเข้าแล้วนะครับ ทุกคนอย่าเก็บค่าขบวนหัวรถจักรพุ่งเข้าชานชาลามาแล้วครับมาแล้วครับเตรียมตัวครับเตรียมตัวนะครับ
ลุงเอกกินน้ำไหม
ครับ เดินเข้าไปในอีกหนึ่งแถวครับชิดๆกันหน่อยนะครับ เออ พี่พี่ที่แจกเสื้อนะครับ ขยับ นิดหนึ่งค่ะได้อีกหนึ่งแถวเชิญนะครับเดี๋ยวนะครับพี่พี่ ตำบลอะไรครับตำบลอะไรตำบลอะไร บ้านอะไรครับบ้านอะไรชื่อหมู่บ้าน
บ้านบางแก้วค่ะ
Chat จี พี ที ใช่ไหมเนี่ย
เลยเลย ทั้งขับรถไฟอ่ะนำขบวนนำขบวนครับนำขบวน ไปไปที่โลกครับ เจอกันเชียงใหม่นะหนู ตอนนี้ก็คุณหลงไปเลยนะคะลูกๆว่าไอ้น้องแขกนะคะ เมื่อกี้ก็บอกว่า
Your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates that you here service and look forward to serving you again. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ
จาก พิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงแปดจังหวัดนี้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ทั้งหมด สี่สิบสอง คน ก็ตอนนี้ส่งขึ้นรถไฟด้วยความเรียบร้อยผู้ปกครองหลายท่านก็ยังยังอยู่ส่งอยู่นะครับนะเห็นรถออกไปนานแล้วก็ยังเห็นผู้ปกครองยังยืนยังไม่ยอมออกจากชานชาลาตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับผู้ปกครองที่มีลูกหลานเรียนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เป็นความภาคภูมิใจของทั้งผู้ปกครองและก็ทั้งเด็กๆด้วยก็ต้องขอขอบคุณกรรมการสมาคมทุกคนขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมจำนวนมากมายวันนี้คาดว่าเฉพาะคณะกรรมการแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนี้มาร่วมกิจกรรมประมาณเจ็ดสิบคนยังมีนักศึกษาอีกสี่สิบสองคนนี่ยังถ้ารวมกับผู้ปกครองผู้อะไรด้วยก็น่าจะประมาณเกือบห้าร้อยคนเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าวันนี้สถานีรถไฟพิษณุโลกคึกคักเป็นพิเศษแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับจะต้องขอขอบพระคุณนายสถานีรถไฟพิษณุโลกที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อำนวยความสะดวกต่างๆก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสวัสดีครับ